นี่ทุกคน มะละกอเพื่อนบ้าน เพื่อนๆเห็นไหมอะ มะละกอเต็มต้นเลยเขาปลูกยังไง ต้นก็ไม่ได้สูงนะ สูงประมาณ150คือไม่ต้องสอยเลย หยิบลงง่ายๆเลยทุกคน สะออน มะละกอเพื่อนบ้าน เต็มต้นเลย เห็นไหมเนี่ยเต็มต้นเลย มะละกอดกมาก
ปลูกหรือไงนี่แหละ
โอ้ย สะออนข้างบ้าน
จ้ะบางทีซื้อ
<laughs>
มะละกอมาแล้วก็เอามาปลูกไง
เออ
กระเจี๊ยบก็มีเอาไหม
กระเจี๊ยบแบบไหนกระเจี๊ยบกินดิบอ่ะเนี่ย
ลก กระเจี๊ยบฟักจ้ะ
เอา
เดี๋ยวหามาให้เดี๋ยว
เอาเม็ดก็ได้
ตักเออกระเจี๊ยบถั่วพูมีแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำ
อืม เออ
อันนี้เดี๋ยวเราไม่แก่หลายลูกอยู่ข้างล่างนี่ลูกใหญ่
อืมนั่นเดี๋ยว
มันเหมือนมันดิ กุดกวง
มันกวงไหม
บางลูก
เออ
บางลูกมีเม็ด บางลูกไม่มีเม็ดต้นเดียวกันนะ
อืมสุดยอดเลยอะสะออน
ของยาย
สุดยอดเลยอะ
แต่มันไม่ค่อยดีแล้วมันแบบอย่างว่าเราก็ปลูกอย่างเงี้ยมันจะชอบเป็นแบบ
อืม
เป็นอะไรอะเป็นบอกไม่ถูก
อืม
เป็นลาเป็นอะไร